มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วิธียื่นตรวจสอบทบทวนสิทธิ์เราชนะ เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ทางโครงการเราชนะได้ให้ประชาชนกลุ่มที่สอง ก็คือกลุ่มที่เคยลงทะเบียนคนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันมาแล้ว ได้ตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะคะ ทั้งนี้พบว่ามีทั้งผู้ที่ผ่านและไม่ผ่านในการตรวจสอบสิทธิ์เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ทั้งนี้ประชาชนที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่ผ่านนั้น ส่วนใหญ่ต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าคุณสมบัติของตนเองนั้นผ่าน และไม่มีเงินในบัญชีเกินตามที่ทางโครงการระบุแต่อย่างใดค่ะ แต่ว่าล่าสุดนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ นางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลังกล่าวว่า กระทรวงการคลังจะเปิดช่องทางให้กลุ่มประชาชน ที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลแล้วก็กลุ่มประชาชนที่ลงทะเบียนที่ตรวจสอบสถานะและพบว่า ไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ สามารถแสดงความประสงค์ขอทบทวนสิทธิ์ได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เท่านั้นนะคะ โดยสามารถแสดงความประสงค์ได้ตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และสามารถตรวจสอบผลการทบทวนสิทธิ์ได้ทางเว็บไซต์ดังกล่าวเช่นเดียวกัน โดยจะมี หก ขั้นตอน ดังต่อไปนี้ค่ะ วิธียื่นขอทบทวนสิทธิ์เบื้องต้นนะคะ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่ แปด กุมภาพันธ์ ถึง แปด มีนาคม สองห้าหกสี่ นะคะ สอง เลือกเมนู ขอทบทวนสิทธิ์ สาม กรอกข้อมูลส่วนตัวตามที่ระบบได้แจ้ง สี่ กระทรวงการคลังขอนำข้อมูลไปคัดกรองใหม่อีกครั้ง โดยผู้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ต้องมีคุณสมบัติตามที่มติคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.มีมติเห็นชอบ เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกสี่ ดังนี้ค่ะ มีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม นะคะ ไม่เป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ปฏิบัติงานอื่นใดในหน่วยงานภาครัฐ ข้าราชการการเมือง หรือผู้รับบำนาญหรือว่าเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน สามแสน บาทตามฐานข้อมูลล่าสุดนะคะ ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากรวมทุกบัญชีเกิน ห้าแสน บาทตามฐานข้อมูลล่าสุดค่ะ ห้า ตรวจสอบผลการทบทวนสิทธิ์ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะคะ หก ผลการพิจารณาทบทวนสิทธิ์เป็นอันสิ้นสุดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ